ลงชื่อ ลงชื่อ คุณไม่พอใจกับเรื่องนี้ งั้นคุณสั่งอย่างอื่น ฉันสามารถตอบสนองคุณได้
คุณนายมา ถึงเวลาแล้วที่ท่านผู้หญิงยังไม่หยุดเลย ประธานลู่ลงนามในภายหลังจะทำยังไงดี คุณไม่รู้จักความปรารถนานี้ โฟกัสอยู่ที่คำว่ารักนี้หรือไม่
คุณเป็นใคร คุณอยู่กับเขา วังสาย
อะ
คุณลู แสงจันทร์สีขาว ฉันไม่ได้ยินเธอ จะกลับมาเร็วๆนี้ ฉันไม่ได้อยู่ที่นี่เหรอ ทำไมคุณถึงหยุดฉัน
ไม่ใช่แหม่ม
ไม่ใช่ ใช่ไหม คุณลูอยู่กับครอบครัวของคุณเพียงไม่กี่ปี คิดว่า คุณลู ไล่วังสาย ท่านั้น ความมุ่งมั่นนั้น สุนัขต้องปรบมือให้
ไม่ใช่ ฉันอยู่กับมิสเตอร์ลู่มากว่า10 ปีแล้ว
ใช่ไหม งั้นฉันจะทดสอบคุณ ฉันและคุณประธานลูทำไมต้องแต่งงาน คุณรู้อะไรไหม
ตอนแรกคุณไล่นายลู ท่าทางและความมุ่งมั่นนั้นหมาต้องเคาะหัว คุณจะพบความตายในภายหลัง นายลู่สัญญาว่าจะแต่งงาน
ฉันเชื่อว่าคุณเป็นผี ฉันจะไล่แบบนี้ ฉันเห็นแต่คนขี้โกงที่ใช้ไม่ได้ ลงชื่อแล้ว เรารีบหาวันที่ดีรับใบรับรอง อะไรคือช่วงเวลาพักการหย่าร้างเมื่อเร็วๆนี้ มันลำบากเกินไป
ยูจือเซีย ฉันจะบอกคุณ ระยะเวลาการระบายความร้อน ถ้าคุณอยากจะกลับไป ไม่มีประตู
ไม่เคยเสียใจ
ฉันไม่เห็นด้วยกับข้อตกลงการหย่าร้างของคุณ ทำไมฉันต้องออกจากบ้าน
โอ้ คุณไม่เข้าใจเรื่องนี้ โปรดดูVCR คุณบอกฉันอีกครั้ง
ฉันพูด10 ครั้งก็ได้ ฉันท้อง Lu Xiao's
พอไหม
พอแล้ว